เรื่องที่สี่เหมือนกังสดาลปากขาด พระพุทธภาษิต มาโวจะพรุสังกันจิ อุตาปติวะเดยุตัง ดุขาหิสารัมภะคทา ปฏิดันดาภุ เสยยุตังสเจนเรสิเนเรสิอันตานังกังโซอุปะหะโตยถา เอสะพโตสินิพพานัง สารัมโพเตนวิชติ แปลความว่า ท่านอย่ากล่าวคำหยาบกับ ใครๆ เมื่อเขาถูกด่าว่าก็จะพึงด่าว่าท่านตอบมา อันการกล่าวแข่งดีกันนั้นเป็นเหตุให้เกิด ทุกข์โทษต่างๆก็อย่าพึงหวนกลับมาถูกต้องท่าน ถ้าท่านทำตนไม่ให้หวั่นไหว คืออยู่อย่างสงบเสงี่ยมไม่มีปากไม่มีเสียง เหมือนกังสดาลที่ปากขาดเสียแล้ว ท่านจะถึงนิพพาน การกล่าวแข่งดีกันก็จะไม่มีแก่ท่าน อธิบายความ คำหยาบนั้นคือคำที่ออกมาจากจิตหยาบ กล่าวขณะที่จิตมีโทสะหรือโมหะ กล่าวมุ่งร้ายให้โทษแก่ผู้อื่น ฟังแล้วก่อความสะเทือนใจไม่ไพเราะหู ลักษณะของคำหยาบเช่นคำด่าคำเสียดสีคำกระทบกระเทียบเปรียบเปรย คำประชดคำหยาบโลน ท่านผู้อ่านคงเข้าใจลักษณะคำเหล่านี้ดีอยู่แล้ว ข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องอธิบายรายละเอียด คำทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าคำหยาบ คำด่านั้นกดให้เขาต่ำลงเช่นว่าเขาเป็นสัตว์เป็นสุนัขเป็นวัวเป็นควายเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเป็นต้น คำเสียดสีคือคำพูดที่ผู้ฟังฟังแล้วรู้ว่าหมายถึงตน แม้ไม่ได้ออกชื่อโดยตรง คำกระทบกระเทียบเปรียบเปรยคือการนำเอาสิ่งอื่นมาเปรียบให้ผู้ฟังเข้าใจว่าหมายถึงตน เช่นจะเปรียบเปรยกับคนหัวล้านก็พูดถึงสิ่งล้อเลียนอื่นๆเป็นต้น คำประชดคือการยกให้สูงเกินจริงแต่เจตนาแฝงไว้ด้วยการดูหมิ่น น้ำเสียงก็บอกว่าไม่ได้ยกย่องจริง คำหยาบโลนคือคำพูดอันไม่สุภาพ สองแง่สองง่ามคิดได้หลายทาง แต่ส่วนมากมุ่งไปทางเพศ โดยเฉพาะอวัยวะเพศและการประกอบกิจทางเพศ คำหยาบที่พระศาสดาตรัส ในพระคาถานี้หมายเอาคำด่า เพราะในท้องเรื่องภิกษุด่ากันว่าท่านทุศีล อีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าท่านก็ทุศีลเหมือนกัน พระศาสดาทรงโอวาทว่าอย่ากล่าวคำหยาบกับใครๆเพราะจะได้รับคำหยาบตอบมาเหมือนกันเข้าทำนอง ลปติหันตาหันตารังเชตารังลปเทชยะ ชยะอโกสโก จะอโกสัง โรเซนตารัญจะโรสโก ผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบ ผู้ชนะย่อมได้รับการชนะตอบ ผู้ด่า ได้ ย่อมได้รับการด่าตอบ ผู้ประทุษร้ายย่อมได้รับการประทุษร้ายตอบ และผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบ ผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบ ในบาทที่สามตรัสว่าการกล่าวแข่งดีกันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การกล่าวแข่งดีคือการพูดอวดกันว่าใครจะพูดได้มากกว่าใครจะด่าได้แรงกว่า ใครจะขุดเอาความชั่วของฝ่ายปรปักษ์มากล่าวได้มากกว่า หากความร้ายของเขาไม่พอก็หาใส่ เข้าบ้าง เรียกว่าใส่ร้าย หากยังดำไม่พอก็ป้ายสีเข้าไปเรียกว่าป้ายสีเพื่อให้ฟังดูรุนแรงเข้มข้นขึ้น เมื่อต่างฝ่ายต่างแข่งกันในเรื่องนี้การใส่ร้ายป้ายสีกันก็รุนแรงขึ้น เหมือนเอาโคลนสาดเข้าหากันย่อมจะแปดเปื้อนกันฝ่ายละมากๆคนดูก็ชอบใจแต่ความย่อยยับตกอยู่แก่คนทะเลาะกัน ดังที่พระพุทธเจ้าทรงโอวาทภิกษุชาวเมืองโกสัมพีว่า เปรจะนะวิชานันติ มยะเมธะ ยะมามหเส เยจะตัถะวิชานันติตโตสัมมันติเมธคา คนพวกอื่นย่อมไม่รู้ดอกว่าพวกเราย่อยยับอยู่ในท่ามกลางสงฆ์นี้ พวกใดรู้ความหมายมั่นของคนพวกนั้นย่อมสงบลง คือรู้ว่าเมื่อทะเลาะกันสาดโคลนเข้าหากันก็มีแต่ความย่อยยับด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครได้ดี แต่วิสัยโลกยากเหลือเกินที่จะให้คนกลมเกลียวกันได้ทั้งหมด เพราะต่างคนต่างยังมีกิเลสกันอยู่ หน้าของบางคนไม่ถูกกับตาของบางคน เสียงของบางคนไม่ถูกหูของคนบางคน ท่าทางของบางคนไม่ถูกใจของคนบางคน มีการหมั่นไส้กันบ้างการกระทบกันบ้างเห็นมีอยู่ทุกสังคมไม่ว่าในสังคมใด ที่คนในสังคมยังมีกิเลสอยู่ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เป็นคนมั่นคง สงบปากสงบเสียงของตนเสีย คำด่าว่าใส่ร้ายป้ายสีก็จะสงบไปเอง ใครจะไปยืนตะโกนด่าภูเขาอยู่ทั้งวัน ทั้งคืน อันหนึ่งทรงเตือนให้สงบปากเสียงเหมือนกังสดาลปากขาด ตีไม่ดัง กังสดาลหรือเครื่อง ดนตรีประเภทกลองตะโพนที่เขาชอบตีก็เพราะตีแล้วมันดัง ถ้าลองตีดูทีสองทีมันไม่ดังใครก็ไม่อยากตีมันอีก เมื่อทำได้ดังนี้คำพูดแสดงการแข่งดีก็จะไม่มีใจสงบเพราะมีความมั่นคงเป็นพื้นฐาน ย่อมบรรลุนิพพานได้โดยไม่ยาก เพราะท่านว่า ใจที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริง สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ พระพุทธเจ้าทรงย้ำแก่ภิกษุพุทธสาวกเสมอว่า อย่ากล่าวคาถาอันเป็นเหตุโต้เถียงทะเลาะวิวาทกัน แต่จงกล่าวคาถาอันประกอบด้วยองค์10 คือกถาวัตถุ10คือกล่าวถึงเรื่องทานศีลเรื่องความสันโดษมักน้อยความเพียรปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ การไม่ คลุกคลีด้วยหมู่คณะและความวิเวก คาถาใดเมื่อกล่าวแล้วให้อกุศลธรรมเจริญขึ้น กุศลธรรมเสื่อมไปไม่ควรกล่าวคาถานั้น คาถาใดเมื่อกล่าวแล้วให้อกุศลธรรมเสื่อมไปกุศลธรรมเจริญขึ้นควรกล่าวคาถานั้นนี่กล่าวโดยสรุป พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ พระโกณฑทาน มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่อง พระโกณฑทานเถระ ดำเนินความว่า ตั้งแต่พระโกณฑทานบวชวันแรกทีเดียว มีสตรีคนหนึ่งเที่ยวติดตามท่านไปทุกคนทุกแห่ง คนอื่นๆเห็นแต่ท่านไม่เห็น ไม่ใช่สตรีจริงแต่เป็นภาพที่เกิดขึ้นด้วยแรงกรรมที่ท่านเคยทำมา เมื่อท่านเข้าไปบิณฑบาตในบ้านพวกชาวบ้านได้ถวายภิกษาแก่ท่านสองส่วน พร้อมพูดว่า ส่วนหนึ่งเป็นของท่านอีกส่วนหนึ่งเป็นของสตรีสหายของท่าน ถามว่า ท่านเคยทำกรรมอะไรมาจึงเกิดมีภาพหล่อเกิดขึ้นเช่นนั้น เรื่องต่อไปนี้เป็นคำตอบ ปุพพกรรมของพระโกณฑทาน ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสป ภิกษุสองรูปเป็นสหายกันกลมเกลียวกันเอื้อเฟื้อกันเสมือนหนึ่งว่าเกิดจากครรภ์มารดาเดียวกัน ในสมัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชนมายุยืน ภิกษุสาวกของพระองค์ร่วมประชุมกันทำอุโบสถปีละหนึ่งครั้ง หรือทุกๆ6 เดือน วันหนึ่งภิกษุสองรูปนั้นออกจากที่อยู่ด้วยตั้งใจว่า จะไปทำอุโบสถที่โรงอุโบสถ ในระหว่างทางภิกษุรูปหนึ่งปวดอุจจาระ จึงบอกสหายให้คอยอยู่ก่อน ตนขอแวะทำสรีรกิจเล็กน้อย แล้วเดินเข้าไปในพุ่มไม้ ขณะนั้นเทวดาผู้เกิดในดาวดึงส์ท่านหนึ่ง เห็นภิกษุทั้งสองรูปนั้นกลมเกลียวกันยิ่งนักอยากจะให้แตกกันเพราะนิสัยเกเรของตน จึงรีบลงมา ปลอมเพศเป็นหญิงสาวสวยคนหนึ่ง เมื่อภิกษุทำสรีรกิจเสร็จแล้วเดินออกมา เทวดาในรูปของหญิงงามเดินออกมาจากพุ่มไม้ด้วยทำทีเป็นเกล้ามวยผมและจัดผ้านุ่งให้เรียบร้อย ภิกษุไม่เห็นหญิงนั้นแต่สหายที่คอยอยู่เห็น เทวดารู้ว่าภิกษุผู้รอคอยเห็นพฤติกรรมของตนแล้วก็หายไป เมื่อภิกษุรูปนั้นเดินเข้ามาใกล้ภิกษุผู้รอคอยได้กล่าวขึ้นว่า ผู้มีอายุศีลของท่านวิบัติเสียแล้ว ทำไมหรือท่านอีกรูปหนึ่งสงสัย ข้าพเจ้าไม่ได้ทำกรรมอันใดอันเป็นเหตุให้ศีลวิบัติเลย ท่านไม่เห็นแต่ข้าพเจ้าเห็น อีกรูปหนึ่งพูด ข้าพเจ้าเห็นหญิงรุ่นสาวคนหนึ่งเดินตามหลังท่านออกมาจากพุ่มไม้ เธอกล้าวผมเสียใหม่และจัดแจงผ้านุ่งให้เรียบร้อย การเข้าไปของท่านก็ไม่ใช่ประเดี๋ยวประดาว อาการอย่างนี้จะให้หมายความว่าอย่างไร นอกจากศีลของท่านได้ถึงความวิบัติกับสตรีนั้นแล้ว ท่านอย่าปฏิเสธเลยข้าพเจ้าเห็นกับตาเอง ภิกษุนั้นฟังแล้วมีอาการเสมือนหนึ่งว่าสายฟ้าฟาดลงกลางกระหม่อม กล่าววิงวอนขอความเห็นใจว่า ท่านอย่าให้ข้าพเจ้าต้องวิบัติเลย ข้าพเจ้าไม่ได้ทำกรรมอย่างนั้นจริงๆแต่ภิกษุผู้สหายหาฟังไม่ แตกกันต่างคนต่างแยกกันไป เมื่อถึงโรงอุโบสถ ภิกษุผู้เห็นไม่ปรารถนาทำอุโบสถร่วม เพราะถือว่าอีกรูปหนึ่งไม่มีศีลเสียแล้ว เธอได้บอกแก่สงฆ์ในชุมนุมนั้นว่าได้เห็นมาอย่างไร ส่วนภิกษุผู้ถูกกล่าวหาได้พยายามชี้แจงในที่ประชุมสงฆ์ว่า มิได้ทำกรรมอย่างนั้น มองไม่เห็นความเศร้าหมองแห่งศีลของตนแม้เท่าเมล็ดงา จึงอ้อนวอนขอความเห็นใจจากสงฆ์ เทวดาเห็นเรื่องเลยไปถึงอย่างนั้นจึงร้อนตัว กลัวกรรมจึงยืนอยู่ในอากาศ ประกาศความที่ตนต้องการทดลองความสามัคคีของท่านทั้งสอง แล้วปลอมเพศเป็นสตรีมาทำอาการอย่างนั้น ขอท่านทั้งสองจงทำอุโบสถร่วมกันเถิด ภิกษุผู้เห็นจึงยอมทำอุโบสถร่วม แต่ความสนิทชิดเชื้อมิได้เหมือนเดิมเสียแล้ว เมื่อสิ้นอายุพระภิกษุทั้งสองบังเกิดในเทวโลก ฝ่ายเทวดาจุติจากเทวโลกแล้วเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่ในอเวจีพุทธันดรหนึ่ง ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าของเรานี้เกิดในเมืองสาวัตถี เมื่อเจริญวัยได้บรรพชาอุปสมบท จำเดิมแต่วันที่ท่านบวชแล้ว รูปสตรีปรากฏขึ้นตามไปเบื้องหลังของท่าน ภิกษุทั้งหลายจึงเรียกท่านว่าโกนททาน ภิกษุทั้งหลายเห็นพระโกนททานเที่ยวไปอย่างนั้นคือมีสตรีตามหลังอยู่เสมอจึงรังเกียจ ฟ้องอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเจ้าของวัดเชตวัน ให้ไล่พระโกนททานออกเสียจากวิหาร คือที่อยู่ เศรษฐีถามว่าก็พระศาสดาประทับอยู่ไม่ใช่หรือ เมื่อทราบว่าพระศาสดาประทับอยู่เศรษฐีจึงตอบพระทั้งหลายว่า ถ้ากระนั้นพระศาสดาคงจะทรงทราบดี ภิกษุทั้งหลายได้ฟ้องนางวิสาขาเจ้าของบุพารามอย่างนั้นเหมือนกัน นางได้ตอบเช่นเดียวกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ภิกษุทั้งหลายจึงทูลเรื่องนี้แก่พระเจ้าปเสนทิโกศลว่า ภิกษุชื่อโกณฑทานเที่ยวไปโดยมีสตรีตามหลังอยู่เสมอ อย่างความเสียให้เกิดขึ้นแก่ภิกษุทุกรูป ขอพระองค์จงไล่ภิกษุนั้นออกเสียจากแคว้น พระเจ้าปเสนทิเสด็จมายังเชตวนารามพร้อมด้วยข้าราชบริพารจำนวนมาก ให้ราชบุรุษล้อมเสนาสนะที่อยู่ของพระโกณฑทานไว้ ทรงผินพระพักตรงไปยังด้านหน้าของกุฏินั้น พระเถระได้ยินเสียงอึ้งขนึงจึงออกมายืนอยู่เบื้องหลังของท่าน พระเถระทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงออกมาต้อนรับ นั่งที่สมควรแห่งหนึ่ง พระราชาเข้าไปหาพระเถระ แต่ไม่ได้ทรงประคองอัญชลี ไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นสตรีนั้น ทรงตรวจดูทุกแห่งแม้ที่ใต้เตียงก็ไม่ได้ทรงเห็นจึงตรัสว่า ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าเห็นสตรีผู้หนึ่งยืนอยู่เบื้องหลังท่านขณะที่ท่านยืนอยู่หน้ามุข บัดนี้สตรีนั้นไปไหนเสีย ถวายพระพรอาตมา ภาพไม่เห็นสตรีนั้นเลยพระทูลตอบ เมื่อพระราชาทรงยืนยันว่า ได้ทอดพระเนตรเห็น ท่าน ก็ถวายพระพรว่าท่านไม่ได้เห็น พระราชาจึงนิมนต์ให้ท่านลองไปยืนที่หน้ามุขอีก มีสตรีปรากฏอยู่เบื้องหลังของท่าน พระราชาเสด็จขึ้นไป เมื่อพระเถระนั่งลงต้อนรับ ภาพสตรีนั้นก็หายไป พระราชาให้คนดูทุกแห่งก็ไม่พบ สตรีนั้นไปอยู่ที่ไหนพระคุณเจ้าโปรดบอกเถิด อาตมาภาพไม่เห็นมหาบพิตร แต่ข้าพเจ้าเห็นอยู่สักครู่นี้เอง ขอถวายพระพร คนทั้งหลายก็พูดกันอย่างนี้เหมือนกัน แต่อาตมาภาพไม่เห็นสตรีนั้นเลย พระราชาจึงขอให้พระเถระลองไปยืนดูอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นสตรีนั้นอีก คราวนี้ทรงแน่พระทัยว่าเป็นภาพหลอกหาใช่สตรีจริงไม่ จึงตรัสกับพระเถระด้วยความกรุณาว่า พระคุณเจ้าการที่มีรูปอันเศร้าหมองแก่สมณเพศเที่ยวติดตามอยู่เช่นนี้หาเป็นมงคลไม่ คนทั้งหลายจะไม่ถวายภิกษาแก่ท่าน เพราะฉะนั้นขอท่านจงเข้าไปในพระราชวังเนืองนิด รับอาหารบิณฑบาตของข้าพเจ้า ดังนี้แล้วเสด็จกลับ ภิกษุทั้งหลายทราบเรื่องนี้แล้วโพลธนาว่า ดูเถิดผู้มีอายุทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงดูกิริยาของพระราชาลามก ได้ปวารณาพระโกณฑทานด้วยปัจจัยสี่ แทนการไล่ออกจากวิหาร ภิกษุทั้งหลายเมื่อพบพระโกณฑทานก็เรียกว่าเฮ้ยพระทุศีลบัดนี้พระราชาก็กลายเป็นคนชั่วช้าไปแล้ว พระโกณฑทานก่อนนี้ไม่เคยเอ่ยปากโต้ตอบใครเลย บัดนี้ได้พระราชาเป็นกำลังสนับสนุนกำเริบใจขึ้น ได้กล่าวโต้ตอบภิกษุทั้งหลายว่า พวกท่านนั่นแหละเป็นผู้ทุศีล พวกท่านเป็นคนชั่วช้าและพวกท่านพาผู้หญิงเที่ยวไป ภิกษุทั้งหลายนำความนั้นกราบทูลพระศาสดา พระสุคตเจ้าทรงเรียกมาทั้งสองฝ่ายตรัสถามพระโกณฑทานก่อนว่าทำไมจึงพูดอย่างนั้น เพราะภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ว่าข้าพระพุทธเจ้าก่อน เพราะเหตุไรพวกเธอจึงว่าโกณฑทาน พระศาสดาตรัสถามภิกษุทั้งหลาย เพราะข้าพระพุทธเจ้าเห็นหญิงผู้หนึ่ง ตามหลังพระโกณฑทานอยู่เสมอพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสกับพระโกณฑทานว่า ภิกษุเหล่านั้นเห็นหญิงเที่ยวไปกับเธอจึงกล่าวเช่นนั้น แต่เธอไม่เห็นหญิงเที่ยวไปกับภิกษุเหล่านั้นเลย เหตุไฉนจึงไปด่าว่าเขา การที่เธอมีภาพหญิงเที่ยวติดตามไปเบื้องหลังนั้นเพราะกรรมอันลามกของเธอในอดีต เหตุไฉนในบัดนี้จึงถือทิฏฐิชั่วอีกเล่า ภิกษุทั้งหลายทูลถามว่า ภิกษุชื่อโกณฑทานได้ทำกรรมอะไรไว้ พระศาสดาทรงแสดงปุพพกรรมของท่านในสมัยเป็นเทวดา แล้วตรัสเตือนพระโกณฑทานว่า เธออาศัยกรรมอันชั่วช้าของตนจึงได้รับผลอันแปลกประหลาดเช่นนี้แล้ว บัดนี้การถือทิฏฐิชั่วหาควรไม่ เธออย่าว่ากล่าวโต้เถียงภิกษุทั้งหลายอีก จงสงบปากสงบคำเหมือนกังสดาลที่เขาเลาะเอาปากออกเสียแล้ว เมื่อทำได้ดังนี้เธอจะบรรลุนิพพาน พระศาสดาทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมว่า ท่านอย่ากล่าวคำหยาบกับใครๆเมื่อเขาถูกด่าว่าก็จะด่าว่าท่านตอบมา อันการกล่าวแข่งดีกันนั้นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์โทษต่างๆ พึงหวนกลับมาถูกต้องท่าน ถ้าท่านทำตนไม่ให้หวั่นไหว คืออยู่อย่างสงบเสงี่ยมไม่มีปากไม่มีเสียง เหมือนกังสดาลที่ปากขาดแล้ว ท่านจะถึงนิพพาน การกล่าวแข่งดีกันก็จะไม่มีแก่ท่าน ดังนี้ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น พระโกณฑทานตั้งอยู่ในโอวาทที่พระศาสดาทรงประทานแล้วไม่นานนักได้บรรลุอรหัตผล ต่อมา ได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่าเป็นผู้เลิศในการจับสลาก คัมภีร์มโนรสปุรณี อรรถกถาอังคุตตรนิกาย เล่ม1หน้า283ได้กล่าวไว้ว่า พระโกณฑทานจับฉลากได้ที่1ถึง3ครั้ง คือ 1. เมื่อพระศาสดาเสด็จไปสู่ อุคคนครในกิจนิมนต์ของนางมหาสุภัทธา 2. เมื่อพระศาสดาเสด็จไปสู่เมืองสาเกต ในกิจนิมนต์ของ นางจุลสุภัทธา 3. เมื่อพระศาสดาเสด็จไปสู่ สุนาปรันตชนบท กิจนิมนต์เหล่านี้ต้องการพระอรหันต์ขีณาสพล้วนๆ500รูป แต่พระอรหันต์มีมากด้วยกันจึงต้องจับฉลาก พระโกณฑทาน